ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะฮะนี่เป็นคลิปที่สามแล้วนะฮะในเรื่องของตำแหน่งที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกำลังเปิดรับสมัครอยู่ในขณะนี้นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ อัตรานะฮะ สี่ร้อยแปดสิบ อัตราเราจะเลือกลงตำแหน่งไหนดีเราอยากจะเป็นอะไรก็ลงตำแหน่งนั้นแต่วุฒิการศึกษาของเรานะฮะก็จะต้องมีคุณสมบัติตามตรงตามที่เขากำหนดไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะมา รู้จักกับตำแหน่งหนึ่งนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไหร่หรอกหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับตำแหน่งนี้นะฮะสำหรับในเรื่องของระบบการเดินรถไฟนะฮะนั่นก็คือตำแหน่งพนักงานการเดินรถหรือพนักงานควบคุมการเดินรถนะฮะสำหรับตำแหน่งนี้นะฮะการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดรับด้วยกันห้าอัตรานะฮะโดยบรรจุไปอยู่ในระดับหกนะฮะหรือว่า พนักงานการพนักงานควบคุมการเดินรถระดับหกนะฮะพนักงานควบคุมการเดินรถไฟนะครับโอ้ชื่อแบบเท่มากเลยนะฮะควบคุมการเดินรถไฟไม่ใช่พนักงานขับรถนะฮะ ต้องบอกก่อนหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นตำแหน่งพนักงานขับรถ ก็ควบคุมไงนะควบคุมการเดินรถไฟนะฮะเหมือนกับควบคุมยานพาหนะอะไรเงี้ยจริงๆแล้วตำแหน่งพนักงานควบคุมการเดินรถเนี่ยนะฮะ ก็คือตำแหน่ง ที่เทียบได้กับ หอควบคุมการบินนั่นแหละนะฮะหอควบคุมการบินนะครับก็คือคอยควบคุมนะฮะเครือข่ายรถไฟทั้งหมดใน เขตของตัวเองนะฮะในภูมิภาคของตนนะฮะจะคอยดูแลจัดการเดินรถไฟในระบบการเดินรถทั้งหมดนะฮะ ถ้าในสถานีก็เฉพาะในเขตสถานีนะฮะในในเขตสถานีในระหว่างสถานีแต่พนักงานควบคุมการเดินรถเนี่ยจะต้องคอยควบคุมดูแลทั้งหมดนะฮะที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของตัวเองทุกๆสถานีนะฮะต้องดูว่าขบวนรถขบวนนี้จะไปหลีกกับขบวนนี้ที่ไหนนะฮะขบวนนี้ เป็นขบวนรถสินค้าหรือเป็นขบวนรถโดยสารจะต้องจัดหลีกระบบเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็คือพนักงานควบคุมการเดินรถนะฮะคล้ายๆกับหอควบคุมการบินไหมฮะก็คือจะต้องอจัดว่าเฮ้ยเครื่องบินลำนี้นะฮะจะต้องลงรันเวย์ ก่อนหรือหลังนะฮะหรือว่าอันไหนขึ้นก่อนอันไหนลงก่อนนะครับลำไหนมาก่อนลำไหนมาหลังประมาณนี้นะครับสำหรับตำแหน่งพนักงานควบคุมการเดินรถ นะฮะ สำหรับตำแหน่งพนักงานควบคุมการเดินรถนะครับคุณวุฒิที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกำหนดในการรับสมัครก็คือวุฒิปริญญาตรีนะครับวุฒิปริญญาตรี สาขาวิชานะฮะวิชาเอกนะฮะทางบัญชีบริหารธุรกิจ การบริหารการจัดการโลจิสติกกฎหมายนะฮะนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจ เศรษฐศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ อาชีวอนามัยและความปลอดภัย หรือคอมพิวเตอร์ หรือเทคโนโลยีสารสนเทศนะฮะ บรรจุอยู่ในสังกัดฝ่ายการเดินรถนะครับสำหรับตำแหน่งพนักงานควบคุมการเดินรถนะฮะสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ สำหรับตำแหน่งนี้นะฮะ ในอดีตนะฮะเราจะมีพนักงานควบคุมการเดินรถนะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชายทั้งหมดเลยนะฮะแต่ว่านะฮะแต่ว่าในปีนี้ในรอบนี้นะฮะการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยได้เปิดรับสมัคร โดยไม่จำกัดเพศนะฮะไม่จำกัดเพศฉะนั้นนะฮะโอกาสของสุภาพสตรีที่มีวุฒิปริญญาตรีตามที่ผมแจ้งไปเนี่ยนะฮะตามที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะสอบมาทำงานในตำแหน่งพนักงานควบคุมการเดินรถได้ด้วยนะฮะ นะครับทีนี้มาดูกันนะฮะถ้าเป็นเพศชายล่ะนะฮะถ้าเป็นเพศชายนี่ก็คือสดแปดสดสี่สิบสามเหมือนเดิมนะฮะก็คือคุณไม่มีภาระทางทหาร อาจจะเกณฑ์ทหารแล้วหรือจับได้ใบแดงแล้วจับได้ใบดำแล้วไม่ จับได้ใบดำไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารหรือจับได้ใบแดงแล้วผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วหรือเรียนรดครบสามปีแล้วนะฮะเป็นสิบเอก หรือห้าปีเป็นว่าที่ร้อยตรีก็แล้วแต่อายุเหมือนเดิมไม่เกินสามสิบห้าปีนับถึงวันปิดรับสมัคร นะครับคุณวุฒิเนี่ยต้องได้รับอนุมัติการสำเร็จการศึกษาก่อนวันปิดรับสมัครเหมือนเดิมนะฮะเหมือนตำแหน่งที่ผ่านมา สายตาดีมองเห็นสีได้สมบูรณ์ตาไม่บอดสีแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะสายตาเอียงนะฮะ สามารถใช้คอมพิวเตอร์โปรแกรม Microsoft Office ได้ดีนะฮะต้องใช้เลยนะฮะสำหรับตำแหน่งนี้นะฮะ มีทักษะในการพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ดีนะครับมีความรู้ความสามารถในการเดินรถอย่างเหมาะสมแก่การปฏิบัติหน้าที่มีขีดความสามารถ สำหรับตำแหน่งพนักงานควบคุมการเดินรถเนี่ยนะฮะจะต้องประสานงานกับสถานีอื่นๆทุกๆสถานีนะครับลักษณะงานนะครับของพนักงานควบคุมการเดินรถนะฮะตรวจสอบสั่งการนะครับให้การเดินรถเป็นไปตามกำหนด เวลานะฮะด้วยโทรศัพท์ควบคุมการเดินรถควบคุมการควบคุมการเดินรถจากศูนย์กลางหรือว่าระบบ ซี ที ซี เป็นระบบรุ่นใหม่ที่การรถไฟเอามาใช้เนี่ยนะฮะจะเป็น จอเป็นแผงนะฮะเป็นแผงคอมพิวเตอร์นะฮะใหญ่ๆแล้วก็เราจะต้องสังเกตว่าขบวนรถอาจจะเป็นจุดกระพริบกระพริบนะฮะเหมือนในต่างประเทศเลยนะฮะบ้านเราก็มีแล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะผมขึ้นภาพให้ดูด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วก็สั่งการจัดหลีกขบวนรถนะฮะกักขบวนรถแจ้งข้อมูลข่าวสารนะฮะสภาพการเดินรถนะฮะวางแผนสั่งการการบริหารควบคุมหมุนเวียนรถโดยสารและรถสินค้านะฮะรายงานเหตุ อันตรายผู้เกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็แก้ไขสถานการณ์อย่างเหมาะสมนะครับวางแผนและวินิจฉัยสั่งการการเดินรถให้คำปรึกษาแนะนำ แก้ไขปัญหาข้อขัดข้องปฏิบัติงานร่วมกับผู้เกี่ยวข้องนะฮะตำแหน่งนี้สำคัญมากนะฮะสำหรับพนักงานควบคุมการเดินรถเพราะว่าต้องมีความรู้ความสามารถค่อนข้างมากนะฮะจะต้องเข้าใจระบบของรถไฟด้วยเมื่อคุณเข้ามาคุณจะต้องเรียนรู้ว่ารถไฟนะฮะมันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ การที่คุณจะปล่อยขบวนรถอีกขบวนหนึ่งให้ไปหลีกกับขบวนรถอีกขบวนหนึ่งนะฮะคุณจะไปหลีกที่ไหนนะฮะสภาพทางเป็นยังไงระยะทาง อันนึงมากอันนึงน้อยนะฮะรถขบวนหนึ่งวิ่งได้ช้ารถขบวนหนึ่งวิ่งได้เร็วนะฮะจะต้องคำนวณให้แมทกันนะครับเพราะไม่งั้นนะฮะก็จะมีปัญหาทำให้ขบวนรถไฟเนี่ยล่าช้านะครับแล้วก็เกิดความเสียหายให้กับกิจการรถไฟนะครับเพราะตำแหน่งนี้ต้องมีความรู้นะครับสำหรับตำแหน่งพนักงานควบคุมการเดินรถนะครับโอเคนะฮะมาถึงเรื่องของ อัตราเงินเดือนค่าตอบแทนกันบ้างนะฮะ เงินเดือนนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะฮะก็คือตามระดับนะฮะคือระดับหกนะฮะ up start ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบ บาทเท่ากันนะครับกับนายสถานีระดับหกนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เพียงเท่านี้นะสำหรับตำแหน่งนี้นะฮะรับเพียงห้าอัตราเท่านั้นเองนะฮะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็สำหรับตำแหน่งต่อไปนะฮะที่หลายๆคนสนใจนะครับก็คือตำแหน่งพนักงานห้ามล้อนะฮะตำแหน่งพนักงานห้ามล้อนะฮะในคลิปหน้านะฮะอย่าลืมติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ